同学们好 สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับเราชื่อนัทเช่นเคยในรายวิชาภาษาจีนนะครับ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราซื้อก็มีคำศัพท์ใหม่นะครับ มานำเสนอ ซึ่งก็ไม่ไกลจากคำศัพท์เดิมนะครับ นั่นก็คือเครื่องประดับนั่นเองนะครับ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ มาดูที่คำแรกกันเลยนะครับ อันนี้เราซื้อแอบเห็นเด็กๆหลายคนใส่อยู่นะครับ นั่นก็คือนาฬิกาข้อมือนั่นเอง ภาษาจีนพูดว่าโสเปี่ยว โสเปี่ยว พูดตามเราซื้อนะครับ โสเปี่ยว โสเปี่ยว แปลว่านาฬิกาข้อมือ มาดูที่คำต่อไปนะครับ อันนี้นักเรียนต้องใส่ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ในเครื่องแบบแต่งกายของชุดนักเรียนนั่นเอง ก็คือเข็มขัดนะครับ ภาษาจีนพูดว่าเยาใต้ เยาใต้ พูดตามเราซื้อครับ เยาใต้ แปลว่าเข็มขัด ต่อไปนะครับ คำนี้เด็กผู้หญิงที่ผมยาวนะครับ ก็จะใช้ติดผมเพื่อความเรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือกิ๊บติดผมนั่นเอง ภาษาจีนพูดว่าฝ่าเจีย ฝ่าเจีย ฝ่าเจีย นะครับ ต่อไปนะครับ ตามรูปภาพเลยนะครับ แว่นตา ภาษาจีนพูดว่าเหยียนจิ้ง เหยียนจิ้ง พูดตามเราซื้อครับ เหยียนจิ้ง เหยียนจิ้ง แปลว่าแว่นตา มาดูที่รูปประโยคกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เราซื้อก็จะเสนอคำว่าใต้ แปลว่าสวมใส่นะครับ แต่เอ๊ะ เราซื้อครั้งที่แล้วเราก็เรียนคำว่าชวนที่หมายถึงสวมใส่เหมือนกันนะครับ ใช่แล้วครับ คำว่าใต้กับชวนมีความหมายเหมือนกันนะครับ ซึ่งแปลว่าสวมใส่นะครับ แต่ทั้งสองคำนี้มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันนะครับ ใต้นะครับ คำนี้สีฟ้านี้นะครับ จะเน้นใช้กับอุปกรณ์ที่วางไว้บนตัวนะครับ ไม่มีการสอดส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายลงไปนะครับ หรือถ้าให้พูดง่ายๆก็คือนักเรียนสามารถใช้คำว่าใต้นะครับ กับเครื่องประดับที่เราเรียนวันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคำว่าชวนนะครับ นักเรียนก็เอาไปใช้กับ เสื้อผ้าที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะครับ อย่างเช่น เสื้อกางเกงกระโปรงแบบนี้ได้เลยนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะครับ อ่านว่า我戴眼镜我戴眼镜แปลนะครับตรงตัว我แปลว่าฉันนะครับใต้แปลว่า ใส่นะครับ眼镜แปลว่าแว่นตานะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ อ่านว่า我戴手表我แปลว่าฉันนะครับใต้แปลว่าใส่手表ก็แปลว่านาฬิกานะครับ我戴手表ก็แปลว่าฉันใส่นาฬิกา จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะครับ ฝึกพูดฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ谢谢大家同学们再见。